เขียวตักเทียมนะ
ข้าวแช่
แล้วใส่น้ำแข็งฉะนั้นในตัวข้าวแช่จะมีรสคือมีข้าวมีน้ำแล้วก็มีน้ำแข็งมันก็จะเย็นๆแล้วกินกับนี่ค่ะ ปลา
นี่ นี่ปลาเหรอครับ
หวานใช่แล้ว
ปลาหวาน
กะปิ ผักกาดอันเนี้ย
กะปิ ผักกาด
ร้านนี้ขายมา60 กว่าปีแล้วเนาะ
โอ้ขายมา60 กว่าปีนะครับ
เราขาย40แต่ถ้ายายอะเลย ยายเลย
อะไร
แล้วทั้งยายทั้งหลานเกินร้อย
หนุ่มถ้วยมาอีกแล้วหนุ่มถ้วยมาอีกแล้ว
เหมายายที่นี่จ้า
ไม่ใช่เค็มไม่หวานเค็ม
อันนี้เค็ม
เมื่อวานกินไปแล้ว
เท่าไหร่
อันนี้ทานได้เลยค่ะให้ชิมให้ชิม
ไม่เป็นไรคุณแม่ซื้อไอ้ผมไม่เอา
ไม่ต้องเอาไหมคะวันนี้เหมายายต้องเลยดิคะ
ข้าวแช่ครับ
ซื้ออะไรคะ
ซื้อขนม
อันนี้อร่อยนะคะ
ทุเรียนเข่ง
สวัสดีครับคุณกัญญา
อันนี้ไม่ต้องค่ะ
คุณออโต้101สวัสดีครับ
ชิมให้ชิม คนชื่อออนใจดี
นี่เรามาเที่ยวนะครับตลาดเพชรบุรีนะครับผม
ขายดีๆข้าวแช่แม่อ่อนนะครับ
นี่
ค่ะ
ข้าวแช่มาตลาดริมน้ำเพชรบุรีนะใจดีมาก
ข้าวแช่แม่ออนนะครับผมใครที่มาเพชรบุรีนะครับต้องมาร้านนี้เลยนะครับ
อ้าววันนี้ไม่ซื้อขนมถ้วยหน่อยดิ
เดินก่อน
นี่
พี่ชายครับ อะไรคะ
เดินมาก่อนเลยครับ
ใช่
นี่ครับ
บ้านจะอยู่นี่
เป็นซอยเล็กๆนะครับ แต่ว่าของกินอร่อยๆเยอะเลยครับผม บ้านเก่านะครับ นี่เป็นตลาดสดนะครับ ปลา คุณยายขายปลานะครับ อืม
วันนี้
อู้
ย่างแข่งกินปีใหม่
กุ้งตัวใหญ่เลยครับ
ย่างทำน้ำจิ้มค่ะ ย่างแล้วทำน้ำจิ้ม
นี่ครับเดี๋ยวเราไปต่อเลย
ถ้าเป็นกลางคืนก็จะมี
พาไปเที่ยวไหนเอ่ย โอ้เป็นวัดวัดอะไรเอ่ยครับนี่วัดข้างหน้าวัดอะไรครับ
วัดพระพาชัย
โบราณไหมวัดโบราณนะ
วัดทับ
สมัยสุนทรภู่คน
โอ้สมัย
วัดโบราณนะวัดพลับอะไรนะครับ
วัดพระพาชัย
วัดพลับพลาชัยวัดโบราณสมัยเขาบอกเป็นมีในตำนานแต่จริงๆนะอ๋อลงไปนะ
วัดพับผาชัยนะครับ สมัยสุนทรภู่เลยครับ
ต้อง
อันใช่มาขึ้นท่าเรือที่หน้าวัด
อ๋อ
แล้วศาลาเนี่ยเหมือนเดิมอยู่นะ
โอ้
อันนี้สุนทรภู่มาเคยมาขึ้น
นี่คือแบบดั้งเดิมเลยใช่ไหมครับ
เป็นตำนานเลยอ่ะเป็นตำนาน
สุนทรภู่จะมาขึ้นท่าวัดตรงนี้นะครับ
สวยวัดนี้นะ
แต่นี้ก็ยังไม่เสียนะที่ยัง วัดเก่านะวัดเก่า
วัดเก่าวัดเก่า
โบราณเพราะก๋วยเตี๋ยวนี้ดังมากขายตอนเย็น
อืม
มันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูแดง
เดี๋ยวตอนนี้เขากลับมาขายกลางวัน
ที่นี่คนนิยมกินก๋วยเตี๋ยวกันนะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง
ก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง
เหลือไปกินหลายร้านเลย
เออ
ต้องไปถ่ายมุมนี้สวยมากจะไปติด
เดี๋ยวพามาดูมุมนี้นะครับ
เป็นบ้านโบราณ
อ่า อุ้ยบ้านหลังนี้สวยอ่ะพี่อุ๊บนี่สีฟ้านี่ บ้านหลังเก่าใช่ไหมครับ
ใช่แล้วแต่เขามารีโนเวท
อ๋อมารีโนเวทใหม่นะครับสวยมากเลย
เนี่ยมันก็จะเห็น
อุ้ยสวยอ่ะบ้านหลังนี้ชอบจัง
บอกแล้วต้องถามเจ้าถิ่น
นี่
โอ้โหโครสไม่เกรงใจเราเลย
น่าไปเที่ยวมากค่ะพี่อุ๊บคุยไทยมาเลยครับ
ตลาดสดเพชรบุรีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสดเพชรบุรี
สวยอ่ะ ดูดิ
ชุมชน
สวยไหม
บ้านอ่าวริมแม่น้ำเมืองเพชรนะครับ
สวยครับ
แม่น้ำขึ้นเต็มที่ถึงแค่ไหนครับ
นู่น
นู่นเลยอะ
เห็นรอย
วัด
นั้นไหมที่ศาลานั่นน่ะ
รอยที่ศาลาโอ้ย
ภาพอันนี้ไงคนเนี่ย
นี่น้ำลดนะเนี่ย
รอถึงนี่เลยใช่ไหมครับ
นี่คือรอยอันนี้ ภาพว่า
แม่น้ำยังไม่เสียใช่ไหมฮะ
ยัง อันนี้ดีแล้วหลัง
ไม่ค่อยเห็นเรือผ่านนะครับ
พระเทพท่านมาไงพระเทพเสด็จมาแล้วทุกคนก็เลยรักแม่
ก็เลยดูแล ต้องช่วยกันเนาะ
ใช่
พระเทพเสด็จมาแม่น้ำนี่แหละครับ
นี่มองไปหลังบ้านเราดิ เห็นไหมบ้านที่เป็นตึก น่ะนั่นน่ะบ้านเราลงท่านั้นได้นะ
อืม เหรออ๋อนี่นะตรงนี้
อืม
บ้านนู้น
สมัยก่อนอาบน้ำได้ไหมสมัยก่อนน่าจะอาบได้เนาะ
อาบได้
อาบได้
น่าจะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วเนาะ
นะ น้ำไม่ค่อยใสเลยนะครับ
ไม่มันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าสกปรกนะคือข้างบนน่ะมันมีดินมีอะไรอย่าง
สี
อ๋อ
ใช่แล้ว
เป็นสีแบบนี้ก็เพราะดินนะครับแต่น้ำสะอาดนะครับ
แม่น้ำเพชรบุรีจะแปลกนะที่จังหวัดอื่น
นี่ดูดิ
ออก
เฮ้ยแต่สวยเนี่ยสวยมากเลย
ออก
ต้องถ่ายอย่าง
ออกสีเขียวๆอ่ะ
เนี่ยถ่ายอย่างนี้สวยมากเลย
สวยมาก
ครับ
เหรอ
ใช่แล้ว
ถ่ายผมกินหน่อย ถ่ายหน่อยถ่ายให้เห็นให้เห็นอยู่ตรงไหน
เขาใช้กล้องไอโฟน 11ถ่าย
เหรอ
อืม
เรายากจนเรายังเจอ เห็นไหมเห็นอย่างนี้นะ
หนึ่งสวยค่ะหนึ่งสองสาม
สวยมาก
วัดสวยครับ
เดี๋ยวนะ ครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยว
นี่ครับ เดี๋ยวมาดูอีกมุมหนึ่งของวัดนะครับ
นี่วัดฐานพระปรางห้ายอดพี่ชายถาม้
โอ
พระปรางห้ายอด
นี่ไง
ถ้ามาอยู่มุมนี้จะเห็นพระปรางสมบูรณ์เลยค่ะห้ายอด
ครับพระปราง
รับหน้าหน่อย
มุมนี้สวยมากเลยครับ นี่
ไหมมุมสุด
พระปรางห้ายอดใช่ไหมครับ
ใช่เป็นวัดหลวงประจำจังหวัดเพชรบุรี
วัดหลวงประจำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
เมื่อก่อนนี่
เมื่อก่อน
หนมถ้วยหนมขนมตาลขายอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ เมื่อก่อนนี่ไงครับ ขนมตาลขายตรงนี้ครับ อืม
ค่ะ พี่เอิร์ธ
อ่า
FC เขาบอกว่านำเสนอเนี่ยหุงข้าวไม่ต้องเช็ดน้ำ
เหรอทำไงอ่ะแล้วทำไงอ่ะ
เนี่ย เขาผัดเปิดแล้วค่ะ
เหรอ
อ๋อ นี่หุงข้าวแบบไม่ใช่แบบหม้อหุงไฟฟ้านะ
เหรอเหรอ
นี่เขาหุงข้าวแบบนี้เลย
เหรอ
หุงข้าวสวยแบบนี้เลย
แล้วสุกเลยใช่ไหมครับ
นี่ไงสุกแล้วมาเป็นอย่างเงี้ย
เหรอใช่ครับ
สุกแล้วก็เป็นแบบนี้ พ่อผมเคยทำให้กินอยู่ครับ
เหรอ
อ่า
โอ้ยเหรอ
เห็น
อ๋อนี่กะพอดีเลยใช่ไหมเขาจะกะพอดีเลย
เนี่ยเปิดฝาหม้อเห็นไหม
นี่ หุงข้าวจากหม้อแบบนี้เลยนะครับ เตาถ่านครับดั้งเดิมเลย
ใช้เวลานานไหมใช้เวลานานไหม
ไม่ได้เสียบปลั๊กไฟเฟยอะไร
เหรอ
จากถ่านเลย
แล้วที่สำคัญดูหม้อเขาซะก่อน
หม้อสะอาดมาก
หม้อสะอาดไม่ดำไม่อะไรเลย
ถ้าเราได้ทานดิบมันก็จะดำ
อืม
ถ้าทานมันไม่ดิบมันก็จะดำ
โอ้โห
อยู่ที่คนขายด้วยอะค่ะ คนขาย
โอ้ รักษาความดั้งเดิมไว้เนี่ย
คุณอุ๊บคะ
หุงข้าว
ช่วยปั้นแม่ค้าขายข้าวให้ดังด้วยเนี่ย เห็นปั้นคนนั้นคนนี้ดังเยอะแยะเลยอ่ะ
แล้วผัวลูกทำไมไม่มาช่วย
อ๋อ มีค่ะ แฟนเขาก็ช่วยอยู่ค่ะ แต่ว่าก็แบบทำกล่อง
ฮีโร่
พอมีรายได้
มุมนี้สวย
แล้วนี่ไปไหนคะ
ฮีโร่ นี่ครับเป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งของชุมชนซอยตลาดริมน้ำนะครับ นี่ ก็จะเป็นประมาณ ก็เอาหัวมาประมาณนี้นะครับปุ๊บแล้วก็มีมุมด้านข้างตรงนี้ด้วยครับนี่ จุดถ่ายรูปซอยเล็ก ๆ นะครับ ก็จะมีศิลปะบนผนังนะครับ ให้เราได้เซลฟี่หรือว่าถ่ายรูปนะครับ แล้วก็จะมีบ้านเก่านะครับ นี่ บ้านเก่านี่คืออนุรักษ์ไว้นะครับ เป็นบ้านไม้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวไปเยี่ยมชมกันเลยครับ รักษาความดั้งเดิมไว้นะครับ ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงเป็นบ้านสมัยใหม่นะครับ ก็รักษาความเป็นโบราณไว้นะครับ นี่ครับตลอดทั้งสายนี้นะครับ ทั้งสายนี้นะครับ ก็จะมีประติมากรรมนะครับ บนฝาผนังนะครับ บนกำแพงนะครับ ก็จะมีรูปปลารูปแมวอะไรแบบนี้ครับ ให้นักท่องเที่ยวนะครับ ได้มาถ่ายรูปเซลฟี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปแมว ส่วนมากที่เห็นนะครับ จะเป็นรูปแมวนะครับ นี่มีรูปสิงโตด้วยนะครับ นี่เชิดสิงโต โอ้สุดๆเลย นี่ครับ สวยงามมากเลยครับผม มันแบบเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะครับ ในชุมชนนี้นะครับ อยากให้ทุกคนที่มาตลาดนะครับ แวะมาซอยนี้ครับ มาถ่ายรูปจุดถ่ายรูปเยอะมากครับ <laughs> เห็นน้องแมวตลอดทางเลยครับ ในการถ่ายรูปนะครับผม นี่คือเรามาสุดซอยแล้วนะครับ จะมีภาพหนึ่งครับที่สวยและงดงามมากครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับผม นี่ พ่อหลวงนั่นเองครับ นี่ครับ นี่สุดซอยเลยครับผม
ต้นซอย
ซอย
ซอยเราไม่ขายเราขามสุดซอย
ซอย ซอยยาวมากนะครับ
ขามสุดซอยช่องเนชั่นแนล
โอ้โห
ตัวจริงนะ
เหรอ
นี่
ยังมีชีวิตอยู่ไหม
บางตัวก็มีชีวิตอยู่ บางตัวก็ไม่มีชีวิตอยู่นะครับ ที่ภาพวาด บนกำแพงนะครับ
ยืน เห็นไหมสวยไหมเล่า
สวยครับนี่
ใช่แล้ว
เขาบอกว่าอย่าลืมไปเที่ยวทะเลกัน
<laughs> บอกว่าอย่าไปเที่ยวทะเลกันลืมทะเลเลยมา
ไปเจ้าของบ้านเนี่ยเจ้าของบ้านไปโปรโมทบ้าน
จุดนี้ คนที่วาดนี่คือทางบ้านใช่ไหมครับ
หน้าฟ้าสูง
ที่แบบให้
ตอนนี้เดี๋ยว
วาดหรือว่าทางชุมชนครับ
ทางชุมชนค่ะ
อ๋อทางชุมชนเองนะครับ
เดี๋ยวนะอีกครั้ง
ที่บ้านทำอะไรครับ ขายอะไรเอ่ย
ไอ้ขึ้นหนิง นี่ขนาดเขาพูดก็ยังไม่กิน ค่ะรักษาลูก
เดี๋ยวก็จะ
เดินแบบเดินแบบ
ได้ดู
เดินแบบเหมือนคนนั้นคนนั้น
เดินแบบคนนั้นเลย
นี่เดิน finale เลย
เดิน finale เลย
เลยเสร็จเลยเสร็จเลย นั่นนั่น
เดี๋ยว
นี่
เดินกาแฟถนนเสร็จเชิญคุณอุ๊บมาเดิน
สุดยอดสุดยอด
โอ้ยแต่งสวยจังเลยคุณชายทำไมหล่อจังเลยอ่ะ คุณชายหล่อจังเลยอ่ะทำไมวันนี้ตัวเองหล่อจังเลย
นี่ ตามซอยเล็กๆก็มี ประดับตกแต่งนะครับด้วย รูปแล้วก็ ขนาดไฟเล็กๆนะครับ ก็ยังมีประดับด้วยนะครับ
เรามั่นใจตัวเองเราสวย ยืนก็ดีค่ะ
แม่เอาป้ากันเพื่อนเอานะ
ลงที่หน้าหน่อยไหมผม
นี่ เรามาเที่ยวกันดีกว่าครับ
เขาบอกว่าสวยไม่สวยไม่รู้แต่รูไม่เคยว่างใครใหญ่ใครยาวก็ได้พวกเราไป ผู้หญิงยุคใหม่มีไข่ยืนเยี่ยวค่ะ สวัสดีนะครับสู้ๆนะครับต้องกินผู้ชายบ้างเราจะได้เยี่ยวคล่องขี้คล่อง
ใช่ครับ ผมเป็นคนตรงๆครับ
สวัสดีนะครับ
นี่ขาดภาพนี้ภาพหนึ่งเพิ่งวาดเสร็จ
คนเราถ้า
สวยไหมอ่ะ
ไม่มีอะไรที่ยึดติดต่อกันแล้วไม่ควรที่จะพาดพิงซึ่งกันและกันนะครับ
นี่คือด้านใน
มาฝั่งนี้ดีกว่าครับ นะครับ เดี๋ยวชาไทยพาเดินดูเรื่อยๆนะครับ ยูโรครับ สนุกไหมครับ อยู่บ้านยูโรมีไหมแบบเนี้ย
สนุกครับมีครับแบบนี้แต่ที่ด้านศาลาเขาเพิ่งทำ
อ่า เป็นซอยเล็กๆนะครับที่แบบ มีตลอด ตั้งแต่หน้าซอยยันท้ายซอยครับมี ประดับตกแต่งด้วยแบบภาพบนผาผนังนะครับแล้วก็ โคมไฟอะไรจัดเต็มหมดเลย เพื่อให้นักท่องเที่ยวนะครับได้ถ่ายรูปนะครับ กำลังเดินมา <laughs> คุณยายเหนื่อยไหมครับ <laughs> คุณยายแข็งแรงมากเลย
เดินเหมือนคนนั้นไหมเดินเหมือนคนนั้นไหม
เขาเซลอยู่เขาบอกว่า
เดินเหมือนคนนั้นจังเลยผมเดินเหมือน
ใส่แมสด้วยนะทุกคนเขาบอก FC บอก
เดี๋ยวให้ใส่นอนมากเลยตรงนี้
เพชรบุรีในเมืองจะไม่ เพชรบุรีใน เพชรบุรีเขาบอกว่าไม่สร้าง บ้านไม่เกิน2ชั้นใช่ไหมครับ เห็น FC บอก
ตอนนี้มัน3ชั้นอยู่
อันนี้3
จะเป็นเขตประกาศย่านเมืองเก่าแล้ว
อันนี้ประกาศนะครับ ไม่เกิน2ชั้นนะครับ
ไม่ได้แล้ว
FC บอกว่าอย่างนั้น
ฉันจะถ่ายก้นให้
เดินเหมือนคนนั้นไหมทำไมดู
ก็ได้น่ารู้
แล้วตูดเราล่ะ
นั่นแหละสาม
เดินที่ซ้ายเลยจะสู้ไม่ได้
<laughs> ยูโรมันกลัววัวครับยูโร
ไม่ได้อารมณ์
ถ่ายคลิปตั้งอยู่ไกลก็วิ่ง
แล้วส่งเขาหน่อยไหม
แมวขายรองเท้า มาดูแมวขายรองเท้า
คาราเมล
คาราเมลอุ้ยตาสวยนะขอบตาดำนะพี่ยุบดูดี
ๆอ๋อเป็นไรลูกเขาเป็นไรครับผู้หญิงผู้ชาย ตัวเมียทำหมันเนี่ยครับ คาราเมล
คาราเมล
ลูกนะ
แสดงว่า
ตาสวย
ตาสวยขอบตาดำอ่ะ
เขียนอายไลเนอร์ด้วย
เขียนอายไลเนอร์เหรอ
ขายของดีๆนะอย่าดื้อนะอย่าดื้อนะ
เวลาถ้าชอบแมวนะเดี๋ยวใครมาปล่อยแล้วจะส่งไป
โอ้ยที่นู่นก็3 40 40 ตัวเลยครับ
พี่อุ๊บเลี้ยงแมวเยอะ
คาราเมลชื่อน่ารัก